สวัสดีครับ ในโลกที่ทุกอย่างมันดูเร็วไปหมดเนี่ยนะครับ การหาเครื่องมือที่ช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องสำคัญมาก วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องอิทธิบาท สี่ กันครับ ซึ่งเป็นหลักการจากพุทธปรัชญาที่เอกสารที่เราดูกันมาเนี่ยวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากเลย คือไม่ได้มองแค่เป็นหลักธรรมเฉยๆ แต่เหมือนเป็นเอ่อชุดเครื่องมือสร้างพลังใจ เป็นรากฐานทางจิตวิทยาที่เราสร้างขึ้นมาเองเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนกรอบความคิดแล้วก็แนวปฏิบัติที่เอ่อที่น่าทึ่งมากๆ คือความสมบูรณ์ในตัวของมันเองนะคะ ประกอบด้วย สี่ อย่าง คือฉันทะ อันนี้คือความรักความพอใจในสิ่งที่ทำ วิริยะก็คือความเพียรพยายามที่ไม่ย่อท้อ จิตตะคือความมุ่งมั่นจดจ่อ แล้วก็สุดท้ายวิมังสา คือปัญญาในการไตร่ตรอง ทั้ง สี่ อย่างนี้ทำงานประสานกันค่ะ ลึกซึ้งมากๆ
ครับ เริ่มกันที่ฉันทะก่อนเลยไหมครับ ตัวแรกเลยคือความรักความพอใจ ในเอกสารนี้เขาเน้นว่ามันต่างจากตัณหานะครับ ที่แบบมุ่งผลตอบแทนภายนอก มีคำคมที่น่าสนใจว่า ฉันทะทำให้ขยัน ตัณหาทำให้ขี้เกียจเอ่อแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยครับ การแยกสองอย่างนี้ออกจากกันมันง่ายขนาดนั้นเลยไหมครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เอกสารชี้ว่าจุดต่างสำคัญเลยนะคะ คือแหล่งพลังงานของมันค่ะ ฉันทะเนี่ยมาจากความสุขในตัวกระบวนการเองเลย เหมือนศิลปินที่แบบเพลินกับการวาดรูป การสร้างงาน ส่วนตัณหานี่จะมุ่งไปที่ผลลัพธ์มากกว่า เช่นต้องได้ชื่อเสียง ต้องได้เงิน พอได้อย่างที่หวังปุ๊บเอ่อแรงมันก็หมดไปง่าย ๆ เลย การมีฉันทะจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่มั่นคงกว่ามากๆค่ะ แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องอาศัยการสังเกตใจตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียว
ครับ พอมีฉันทะเป็นฐานแล้วก็ต้องมีวิริยะตามมาใช่ไหมครับ คือความเพียรพยายาม แต่เอกสารบอกว่าไม่ใช่แค่ขยันทำไปเรื่อยๆนะ แต่ต้องมีความกล้าหาญด้วย ตรงนี้น่าสนใจมากครับ มันคือยังไงครับ
ใช่ค่ะ วิริยะในความหมายนี้นะคะ คือความเพียรที่มาพร้อมกับความกล้าหาญจริง ๆ ค่ะ กล้าที่จะเจอปัญหา กล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเอง ไม่ใช่ทำซ้ำๆแบบเดิมไปเรื่อย ๆ นะคะ แต่เป็นความเพียรที่ต้องใช้ปัญญาควบคู่ไปด้วย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดเรื่อง growth mindset นะคะ ที่มองว่าอุปสรรคต่างๆ เนี่ย คือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ได้พัฒนา เหมือนนักกีฬาที่ไม่หยุดซ้อม ไม่หยุดพัฒนาตัวเองแม้ว่าจะต้องเจอความผิดพลาด หรือต้องฝึกหนักมากๆก็ตาม
อ๋อครับครับเข้าใจแล้วครับ แล้วจิตตะล่ะครับตัวที่ สาม ความจดจ่อตั้งใจมั่นเนี่ย มันต่างจากแค่การมีสมาธิเฉยๆทั่วไปยังไงบ้างครับ
จิตตะนี่มีความหมายลึกกว่าแค่สมาธินิดนึงค่ะ เอกสารอธิบายว่ามันมี สอง มิติสำคัญเลย หนึ่ง คือความจดจ่อต่อเนื่อง คือใจไม่วอกแวกง่าย ๆ อยู่กับสิ่งที่ทำจริง ๆ และ สอง คือความรู้สึกรับผิดชอบค่ะ เหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกเป็นเจ้าของในสิ่งที่ทำนั้นๆ ไม่ทอดทิ้งมันไปกลางคัน มันสร้างความผูกพันทางใจกับเป้าหมายนะคะ เปรียบไปก็เหมือนเราสร้างรั้วขึ้นมาป้องกันใจเรา ไม่ให้มันหลุดออกจากเส้นทางที่เรากำลังจะไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะ
อื ม ฟังดูครบเลยนะครับ ทั้งใจรักหรือฉันทะ แรงสู้ก็คือวิริยะ แล้วก็ความมุ่งมั่นคือจิตตะ แล้วอะไรคือบทบาทของตัวสุดท้ายครับ วิมังสาเนี่ยครับ
วิมังสาคือปัญญาในการไตร่ตรองค่ะ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเป็นผู้กำกับ หรืออาจจะเป็นโค้ชก็ได้นะคะ ที่คอยตรวจสอบ คอยประเมินผล แล้วก็ปรับปรุงการใช้ฉันทะ วิริยะ แล้วก็จิตตะ ให้มันสมดุล แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด คือไม่ใช่แค่ทำทำทำไปเรื่อยๆ แต่ต้องมีการหยุดคิดบ้าง ทดลองเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลา มันเป็นนกลไกที่ทำให้ทั้งระบบเนี่ยไม่สุดโต่งเกินไป แล้วก็ทำงานได้อย่างชาญฉลาดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ส่วนประกอบ สี่ อย่างที่วางเรียงกันเฉยๆ แต่ว่ามันทำงานเชื่อมโยงกันหมดเลย ในเอกสารเขาใช้คำว่าเป็นวงจรแห่งคุณธรรมที่ส่งเสริมกันไปมาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เริ่มจากฉันทะเป็นแรงผลักดันเนอะ ก็จะก่อให้เกิดวิริยะ แล้วก็ความจดจ่อในจิตตะตามมา แล้ววิมังสาก็เข้ามาช่วยตรวจสอบ ปรับปรุง ซึ่งผลลัพธ์จากการปรับปรุงนี้แหละค่ะ อาจจะย้อนกลับไปเสริมฉันทะให้มันชัดเจนขึ้น หรือไปปรับวิธีการใช้ความเพียรให้มันดีขึ้นไปอีก เป็นวงจรที่พัฒนาตัวเองได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ และที่น่าสนใจมากๆอีกอย่างนะคะ คือในเอกสารที่อ้างอิงจากท่านปอประยุทธ์โตเนี่ย ชี้ว่าจริง ๆ แล้วไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ฉันทะเสมอไปนะคะ คือคนที่อาจจะมีพื้นนิสัยต่างกัน อาจจะเริ่มขับเคลื่อนวงจรนี้จากจุดอื่นก็ได้ เช่น คนที่แบบใจสู้มากๆ อาจจะเริ่มที่วิริยะก่อน แล้วค่อยๆ สร้างฉันทะตามมาทีหลังก็ได้ อันนี้ทำให้หลักการนี้มันยืดหยุ่นมากๆเลยค่ะ
ครับครับ จุดนี้เองที่ทำให้อิทธิบาท สี่ มันน่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับแนวคิดตะวันตกบางอย่าง อย่างเช่น grit ที่เขาจะเน้นเรื่อง passion กับ perseverance หรือความเพียร ในเอกสารมีการเปรียบเทียบว่าอิทธิบาท สี่ เนี่ยเหมือนเป็น grit ที่มีปัญญา หรือ grit with wisdom อันนี้เพราะอะไรเหรอครับ
อ๋อค่ะ เพราะว่า grit เนี่ยถึงแม้จะทรงพลังมากๆก็จริงนะคะ แต่บางครั้งมันอาจจะนำไปสู่การแบบกัดฟันสู้แบบไม่ลืมหูลืมตาได้เหมือนกัน แต่อิทธิบาท สี่เนี่ยมีจิตตะคือความรับผิดชอบไม่ทิ้งงาน และที่สำคัญที่สุดเลยคือมีวิมังสา ซึ่งคือการไตร่ตรองปรับปรุงอยู่เสมอทำให้เกิดความยืดหยุ่นค่ะทำให้เรารู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะสู้ต่อ เมื่อไหร่ควรจะปรับวิธี หรือแม้กระทั่ง เมื่อไหร่ควรจะเปลี่ยนเป้าหมายอย่างมีเหตุผล มันช่วยป้องกันอาการ burnout ได้ดีมากๆ แล้วก็ทำให้ความเพียรนั้นมันฉลาดขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังอาจจะมองได้อีกว่าอิทธิบาท สี่เนี่ยเป็นเหมือนเครื่องยนต์ทางจิตวิทยา ที่ทำให้วงจร พี ดี ซี เอ หรือ Plan Do Check Act ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยทำงานได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็มีพลังมากขึ้นไปอีกด้วยค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่หลักการเพื่อไปสู่ความสำเร็จข้างนอกอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างรากฐานข้างในให้แข็งแกร่งจริง ๆ ซึ่งจะทำให้เกิดสภาวะที่เอ่อเอกสารสรุปไว้ได้น่าสนใจมากครับว่า งานก็ได้ผล คนก็เป็นสุข เป็นการบูรณาการเรื่องประสิทธิภาพ เข้ากับความสุขแล้วก็ความหมายในชีวิตเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายจริง ๆ คือความสำเร็จที่มันยั่งยืน ซึ่งต้องรวมถึงความผาสุกทางใจของเราเข้าไปด้วยคำถามชวนคิดทิ้งท้ายจากเนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็คือนอกจากเรื่องการบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ย การที่เราฝึกฝนแล้วก็บ่มเพาะรากฐานทั้ง สี่ อย่างนี้ คือความรักในสิ่งที่ทำความเพียร ความจดจ่อ แล้วก็ปัญญาไตร่ตรองเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงคุณภาพของประสบการณ์ในแต่ละวันของเรา และการสร้างคุณค่าของเราได้ยังไงบ้างคะ ไม่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม